เสด็จพ่อเสด็จพ่อ แม่มาทีอยู่แม่มาทีก็ยังไม่กลับมาลูกไม่ไปกับพาม เสด็จลูกอยากอยู่กับพ่อ แม่มาที
ลูกเอ๋ย
ช่วยลูก
พ่อจะทานลูกทั้งสองให้แก่พ่อพราหมณ์เพื่อเป็นการเสริมสร้างบารมีให้แก่พ่อ เพราะพ่อได้ปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้าขอให้ลูกชาลีกันหา จงช่วยพ่อให้สำเร็จด้วยเถิดนะ พ่อพราหมณ์ เอาลูกชาลีกันหาของเราไปได้แล้วจะเอาไป ด้วยวิธีใดแล้วแต่พ่อพราหมณ์
อืมดีจังเลย ดีแล้ว บัดนี้ก็แปลว่า เรามีสิทธิ์ในตัวกันหาชาลีเรียบร้อยแล้วไป รีบกลับบ้านกลับช่องของข้า ไปเป็นคนรับใช้ให้แม่อมิตดาของข้าเร็วๆไป ไม่ต้องมาอิดมาออด มาอ้อนมาแออยู่เพื่อให้มันเสียเวลาทำไมมา ต้องให้ใช้กำลังไหม เดี๋ยวเร็วเขา อยากจะหลังไหลเปล่า เร็วเร็ว ไม่ต้องร้อง ที่จะมาเป็นนายเจ้าอีกแล้วนอกจากข้า ไปอยู่กับแม่อมิตดาของข้าโนน เจ้าจะได้อยู่ ยังมีความสุขในฐานะคนใช้ <laughs> เดี๋ยวเร็วเข้า อย่าอิดอย่าเอื้อน ชักช้ายืดอาดยืดยาดอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเร็ว จะจะหลังลายอีกหรือยังไงเนี่ยฮะ มันจะมืดจะค่ำอยู่แล้วไป ทำเป็นนักร้องหาพ่อหาแม่ ไม่มีพ่อไม่แม่ที่ไหนจะช่วยเจ้าได้อีกแล้วเร็วๆนานนาน มันจะมาทำสำออยอีก แรงจะถ่วงให้เสียเวลาใช่ไหมเนี่ยฮะ เร็วๆครับอืมอืมนี่อืมอืมอืม นั่นเป็นลิงเกาะต้นไม้เป็น ลิงเกาะต้นไม้ มา ช่างเหลือขอจริงๆเจ้าสองคนนี่ เร็วๆเข้า จะมืดจำ พอเดี๋ยวแม่เจ้ากลับมามันก็ยงอีก อืมเอ้า
เลยวิ่งหนีให้ไกลที่สุดเลยอย่าอยู่กับเสด็จพ่อของเรา
โอ้ย โอ้ ย
ฉันจะไป
ดีว่าขับเป็นมวยอยู่หน่อยนะนะไม่อย่างนั้นเจ็บก็นี่ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ ไปไหนพ้นไปไหนพ้น ไปให้มันพ้นนะ ไปไม่พ้นมีหวังหลังลายหนักก็เดิมนะ ไปไหนวะ ข้ามองเห็นแล้วนะ อย่าคิดว่าข้ามองไม่เห็นนะ อยู่ไหนวะ อ่า รู้แล้วอยู่ตรงไหนนี่เอง อย่างไหนไปไหน
น้องกันหาพี่จะพาน้องถอยหลังลงสระบัวนะเพื่อจะได้ให้เสด็จพ่อรู้ว่าเราน่ะหนีขึ้นไปแล้ว
เจ็บใจ เจ็บใจ แบบนี้มันมาเล่นเล่เล่นเหลี่ยมกันนี่หว่า ไม่ทานจริง บอกกลเม็ดกันเอาไว้หรือยังไง โกรธ พระเวท พระเวท บัดนี้เด็กสองคนนั้นวิ่งหายไปแล้ว พระข้าพเจ้าล้ม จนกระทั่งประแดกบองแบนไปหมดแล้ว แบบนี้หมายความว่ายังไงไม่ท่านจริง
เอาละพ่อพราหมณ์ เราก็ไม่ทราบว่าชาลีกันหาไปอยู่ที่ไหน เราจะพาพ่อพราหมณ์ไปค้นหาดู
ไป ถ้ารู้ที่อยู่ก็พาไป แหม ทำเป็นชั้นเป็นเชิง เร็วๆเข้า มันจะมืดจะค่ำอยู่แล้ว เจ็บใจจริงๆเด็กเหลือขอสองคนนี่ เข้าใจว่าจะมีการ ทำแผนกันไว้ก่อนใช่ไหมเนี่ย ไหนฮะ
เห็นแต่รอยตีน
นี่เป็นรอยเท้าของชาลีและกันหาแน่นอน
เดินหนีขึ้นไปแล้วอ่ะ
ทำกลหลอกพ่อให้เข้าใจผิดว่า ได้ขึ้นจากสระไปแล้ว
เจ็บใจจริงๆคอยดู
แท้ที่จริง ยังคงหลบตัวอยู่ในสระนี้เอง
เจอเถอะ
จำเราจะโอมอ่านพระคาถา
เขียนให้หลังลายกว่าเดิมอีก
โอมอุอะมุมะมูมา สามทีแล้วใบบัวก็เลยเปิด ออกจากผมเกศเกล้าพราหมณ์เฒ่าก็เราเห็น
ไหนไม่เห็นมีเลย อ๋อ อ้าวนั่นยังไงเห็นแล้วนั่นไงนั่นไงแท้ที่จริงก็อยู่ในใบบัวนั่นเอง
ชาลี
มาขึ้นมา
กันหา ขึ้นมาหาพ่อสิลูก
ขึ้นมา อืม ทำให้ข้าต้องเจ็บ ทำให้ข้าต้องเสียเวลา มา มัวอ่อนมัวอ่อนกันอีก
ลูกเอ๋ย
รู้หรือว่าจะต้องเดินทางไกลแค่ไหน
พ่อได้ทานลูกให้แก่พ่อพราหมณ์ไปแล้ว
อืม
ลูกไปอยู่กับพ่อพราหมณ์เถิดนะลูกนะ
พออย่าง
แม้จะคิดถึงพ่อ
อย่างอีก
คิดถึงแม่ ก็ต้องอดทน
โอ้ย
พ่อพราหมณ์คงจะเลี้ยงดูลูกอย่างดี
เสียเวลา
ไปเถิดนะลูกนะ
มา
ช่วยพ่อเถิดลูก
ไม่ต้องคอยดู
อีกวันหนึ่งในภายภาคหน้า
ยังอีก ยังอีก
เราพ่อลูกคงจะได้อยู่ร่วมกันอีก
ให้แขกขาดใช่ไหม ได้
พ่อพราหมณ์
อืม เอ๋อ
เอาลูกของเราไปได้แล้ว
ยังไงพระเวท เร็วๆเขา อืดอาดยืดยาดอยู่นี่แหละ มาเดี๋ยวเขาก็หลงทางอยู่กลางป่า กลับมาถึงเมืองคลิงคลาดของข้า พลอยไม่พบแม่อมิตดาของข้าพอดีเร็วๆเขา จะมืดจะค่ำอยู่แล้วนั่นนั่น
บัดนี้
ฉันจะพัน ลานา เรื่องมาสี กัวแสวงหา พุ่นพลาหัวมัน เข้าป่าดงในคราวนั้น การว่าบุตราลาสองชา ลีกันหาไปฝากไว้กับพ่อ พระมนามาขอสองอ่อนหน่อยแล้วไปจ่อยตั้งแต่โดน มาสี ซอโซ คนละมนปาคานาม พอถึงยามสายันได้เต้าคืนดอกเมื่อบาน ภาพไม่ค้านเอาผลใหม่สีเดินมา โนแก้มเล่น มาถึงโคกแดนแดมาถึงหัว